เริ่มต้นมามาซื้อเดินชมจันทร์กันก่อนคลิปที่แล้วขึ้นได้ผลสายฟ้าพอได้ผลแบคิโอมาก็ขึ้นยากนิดหน่อย ซื้อเสร็จก็ไป กลับไปฟาร์ม มีเพื่อนใช้ผลโมจิมาช่วยก็ยังดี แล้วก็รอมัน combo ไปก่อน แล้วก็แปลงร่าง ไปหนูหยุดตีพี่ตีเองจัดการเองครับ ตูมแตก ครั้งที่สองก็ skill เลเซอร์ใช้ไม่ค่อยโดนเลย แล้วก็ Line Smash ตูมตาย ครั้งที่สามก็ ตูม ตาย แรงใช้ได้ ครั้งที่สี่ก็ ตูม stun ไปชั่วชะงัก เป็นผลที่หยุดได้ดี แต่ skill นี้หัวพี่อยู่ข้างบนนะครับ มัน skill มันไม่โดนอะ ตูม ตูมนี่ combo สอง skill ถ้าได้เลเซอร์ได้ด้วยนี่ยังจะดี กลับไปรับ quest ต่อ รับ quest ง่ายขึ้นเยอะมีเดอะว้าว ขึ้นอย่างนี้แล้วกัน โอเค จุดรับ quest ลำบาก มาลอง พี วี พี กันหน่อยดีกว่า ตูมเอ้ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย โดนโอ้โดนล็อก ไม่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 อยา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 ขอลอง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 ตูม ตาย เออ ไปดีกว่า ฟาร์มต่อ ตูม เอ๊ะฆ่าได้ละ ตูม Line Smash แล้วก็ระเบิด อืม ไกลแค่ไหนก็ไม่โดนอะ ตูม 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 ปิ้วปิ้วมันไม่โดนยิงนะเนี่ย ตีมาตีเอา แรงอยู่พันหนึ่ง หล่อที่ ตูมตัวเอ้ย ได้แล้วเว้ย ต้องปรับเป็นมุมมองแบบสีขาว โอเค หล่อที่ มุมมองขาวกลับมา นี่โมจิแบกตึงๆ ตูมตูม ตูม จิตแค่โคตรเท่ตูม ตูมตูม เนี่ยตอนนี้มันไปแล้วก็ฟาร์มคนเดียวแล้วกัน เวลมันสูงกว่ามันทิ้งเราไปแล้วเศร้าโอ้โหเอ้ย combo one shot ได้อยู่ ทุก skill combo ได้ ตูม หล่อเท่ ปะ เปลี่ยนผลฟาร์มเวลห้าสิบละ ก็ยังหล่อเท่อยู่ดีอะครับ ผลที่ได้คือ โอ้ยีราฟมาลองดูกันดีกว่า skill แรกเออโอ้ skill ดำน้ำโอเค เราจะตั้งชื่อว่า skill ดำน้ำแล้วก็เดินชมโอ้ยอะไรอะ หุยจะไปแตะขอบฟ้า นี่นี่โดนโดนนี่โอ้ยทีละหนึ่งไม่ตีดีกว่า ตุ่ม เอ้ยแรงอยู่พันสามโอ้ นึกว่าบายานสแลดเอ้ยเนี่ย skill นี้ใช้ดี เออ นี่มัน skill โดดลงน้ำนี่เดินชมจันทร์ขึ้นไปนี่อุ้ยเฮ้ยโอเคกูชมจันทร์จริงด้วยว่ะ กลับลงมา slash ตึงๆ ตีเฮียหนึ่งเบาไปจานด้วยความแม่นเกินขนาดนี้ตึงเปี้ย ตีเฮียหนึ่งมันไม่หนำใจพอเตะเข้าไป โดดลงน้ำขึ้นมาได้ ขึ้นมาได้เขียนไหมไม่เขียนไปลงไปต่อ แล้วคราวนี้อยู่ไปปลายพอขึ้นได้แต่จมจมน้ำตาย slash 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 แล้วก็ slash วูแล้วก็เดินชมจันทร์ กลับมาด้วยความเร็วเกินขนาด slash slash dash ใช่ทุกคนรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
Wow.
แล้วก็เจอใครไม่รู้ด้วย ค่าหัวแสนหนึ่งอุ้ยชัดเจนตึง
Wow.
แล้วก็โดนลัด ไอ้นี่นี่มันมาล้าแล้วมันก็ใช้ skill ถามดีๆก่อนทำไม ทำทำไมตอนนี้เริ่มหัวร้อนละถามก่อนดีๆทำทำไมเอาลัดอีกแล้ว แล้วก็โชว์ skill ใส่อะไรอ่ะ ล้าทำไม และคำตอบที่ได้มากวนมากล้าอะไรก่อนเวลสูงมาตีตัวนี้ทำไมและคำตอบฟาร์มเอาดาบโอ้สภาพฟาร์มเอาดาบ ปล่อยผมกับเพื่อนตีไปเถอะก็พยายามคุยดีอยู่โอ้ลาดอีกแล้ว พยายามตีให้ตีได้ slash ไกลๆ slash แล้วก็ขยายวงจรเวทท่าสังหารเข็มทิศ พยายามอยู่ ปากบอกฟาร์มดาบใช้แต่ skill ผลกับหมัดดูมันตอบผลไหนก่อน อ่า ก็พยายามใจเย็นอยู่นะ พยายาม slash ให้โดนโป๊ะ โป๊ะ ก่อนที่มันจะปิดฉากนั่นแหละ ก็เป็นการฟาร์มที่ดูดีแล้วก็เปลี่ยนผลฟาร์มกันหน่อยเพื่อจะได้ผล epic ไปสู้กับมันได้ ปั๊บผลหนามว้าว legend แล้วก็มารับ quest ก่อน โดยคนที่ยังไม่รู้นี่คือ quest หาน้องไก่ที่อยู่ตาม map ใช่ ก็ต้องหาน่องไก่สามอันที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ ที่แรกก็ตรงนี้แหละที่ต่อไปก็ข้างๆที่ซุ้มที่ต่อไปก็อยู่ที่จุดเกิดที่มึงเกิดกันนั่นแหละแล้วก็ผลหนามแรงชิบหายเลย ไม่ควรเป็นผล common อ่ะ ควรจะดีกว่านี้เออ แล้วตอนนี้เริ่มหมดความอดทนละ แม่งอยู่ก็เดินมาตี เจตนามันชัดเจนอ่ะมันต้องการจะกวนผมฟาร์มมันจะแบบอยากอยู่ใน map นี้คนเดียวไงและดูมันเดินมาโชว์ผลมนุษย์ แล้วก็ทิ้งให้ไม่ใช่ขอทานนะเฮ้ย ถึงสภาพตอนนี้จะไม่ต่างกันก็ตาม แล้วก็ลากไปมันตีโอเคยังดีที่ ได้ดูโอ้โชว์ผลอีกแล้ว ดูดูดูมันทำ ทำไมต้องมาฟาร์มตรงนี้วะ แล้วก็ช่วยทำ damage หน่อย ผลแม่งมีเยอะได้ผลซ้ำไม่ได้ถาม ต่อไม่ต้องทำแล้วนะดูดูมันลาดดิ อีกละ โอ้ ดูแอคผลแดกผลโชว์ โอ้นามดูมันล้าดิ นี่ครับสภาพแบบเก่งแล้วไง Kinglegacy เจอแบบนี้บ่อยนะครับ เก่งและลัดตัวผู้เล่นใหม่ครับ เจอบ่อยครับ Kinglegacy เจอตั้งแต่เกาะแรกแหละ ก็ทะเลาะฟัดเหวี่ยงไว้อยู่งั้นแหละสักพักหนึ่งตีไปตีมา ก็เอาให้เปลี่ยนผลได้สักที เก้าสิบเก้าเอ็ดแล้ว ตีต่อไปเรื่อยๆเก้าเก้าตายไปเปลี่ยนเกาะ เหนื่อย ผลที่ได้คือ คือเสือ ถ้าเป็นบล็อกคุจะดีใจมากเลย มากินสักหน่อยแล้วกัน งำงำงำ มันพูดว่าอะไรวะ
เอาโมจิมาฟาร์มเนี่ยนะ
บอกว่าดวงดีอ่ะ
ไม่ก็จะบอกว่าเสียดายกินไปแล้ว
เอาสายฟ้าว่าโอ้โหสภาพไอ้เหี้ย ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม เห็นคนใช้ผลดีกว่าไม่ได้ไง เห็นโมจิเลจงเลเจนไม่ได้ไงชอบเอาแบบผลกากๆมาให้ไง แต่ดูโอ้โหก่อกวนทุกวิถีทางอะ อะไรแบบอิจฉาเออเดี๋ยวช่วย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 กูก่อนช่วยกูก่อน สภาพคือแบบอิจฉาทุกวิถีทางไง ไม่มีผลสุ่มไม่เคยได้ผลดีไงเดี๋ยวฮะอะไรเมื่อกี้ อ้าวรอดเหรอ ไป เขาพาไปลงดันเหรอเออโอเคก็ยังดี ถือว่าชดใช้ความผิด ไป นั่งเรือไปลงดันกันเถอะ แล้วก็เรือนี้มีสโลแกนเป็นของตัวเองด้วย
ตกได้ทุกเมื่อบอกเลยตกได้ทุกเมื่อ
อุ้ย ช่วยกู ช่วยกูด้วย มาตบ
มันดูเล่นเก่งมากเลย ถ้าเดิมมึงน่ารักอ่ะเฮ้ยมึงอย่าไปหาตีมันไอ้เหี้ยกูกูกูลองตีแล้วตีตียากมาก
ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น Kinglegacy และเราก็ไปลงดันกันดีกว่า โดยมีคนแบกดันให้ก็คือไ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 อเลวนั่นแหละ ไป เว็บหนึ่งดันไปเลือกโหมด normal ซะได้ แล้วก็ เราที่ไม่รู้เล่นไงก็เอือตาย ตายตั้งแต่แรกแหละ รอดูไปสักพัก นี่คือจำนวนมอนในดันนะ ก่อนจะลงดันก็ดูให้ดีนะว่าเวลพอที่จะลงหรือเปล่า มันลงยากนะเฮ้ย ถ้าเป็นผลไฟก็ว่าไปอย่าง โอ้ ใช่ กลับมาฟาร์มต่อ แล้วก็รอ รอ คำรามสักพักหนึ่งก็ใช้ได้ ส่วน skill ปืนใช้ไงไม่รู้ โอ้คำราม คำราม แล้วก็ฝึกใช้ Tracker เอ้ย ใช้ได้ไงวะ สงสัยลองดู จะสำเร็จวิชา Tracker ให้ได้ จะใช้เป็นทุกคน เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ลาก่อนทุกคนอ้าว บุญยังเหลือ แล้วก็นี่ครับโคตรหล่อ skill Tracker ตึงๆ เปลี่ยนผล ผลที่ได้คือ เฮ้ย สายฟ้าลูกรักกลับมาหาพ่อเด้อหนามซ้ำเปลี่ยนไป ผลที่ได้ก็คือหมาป่าโอโอเคหมาป่า มันเป็นไง เอ้ย มีคนใช้ผลแสงฟาร์มอยู่เข้าไป รอ รอ รอกรงเล็บโคตรแรง คำรามตึงๆ แล้วก็ Tracker เริ่มใช้เป็นละคำรามเพิ่งรู้ว่ากรงเล็บโคตรแรง หลายตัวด้วยระยะโคตรไกลนี่ Tracker เอาเลย กรงเล็บฟาดตึงๆ อู้ได้ไหมหนึ่ง อู้ กรงเล็บโคตรแรงปั๊บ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  โคตรหล่อเนี่ยความสามารถพิเศษ แล้วก็ลาดเรื่อยๆ ถึงรู้ว่าเกมนี้มันจะได้เวลและมอนพร้อมกันอยู่ดี แล้วก็ฟาร์มไปสักพักหนึ่งเป็นเวลานานแสนนาน ที่ได้อยู่กับผลหมาป่าจนเริ่มใช้เป็นในทุกวันนี้ จนมาถึง ระหว่างที่กำลังฟาร์มอยู่อย่างสงบ ก็ได้มีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้น ผลแสงมันตีเรา และมันไม่หยุดด้วยมัน combo เราต่อเลือดเกือบตาย ด้วยความที่เราสู้ไม่ไหวหนีก่อน มาด้านหลัง พร้อมกับการสังหารโหดรอตาย ก็น่าแหละครับท่านผู้ชม กลับไปเปลี่ยนผลดีกว่าเวลสี่ร้อยห้าสิบละ และผลที่ได้ก็คือ ผลหมาป่าไม่เอาเปลี่ยนซ้ำ เอ้ยแต่เดี๋ยวมีน้องๆใจดีเอาผลมืดมาให้ด้วย ว้าวขอบคุณครับ จะเก็บไว้อย่างดีเลย และผลที่จะสุ่มต่อไปนี้ก็คือ ผลที่มีชื่อว่า เฮ้ยผลเฟี้ยวอ่ะไปกินดีกว่า อืมอร่อย โดยผลเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเนี่ยมันก็จะมีความสามารถพิเศษในการบินที่ว่าถ้าเลือดยิ่งเหลือน้อยเราจะบินได้ช้าไม่ใช่ช้าดิเราจะบินได้น้อยลง โดยผลนี้ก็มีสี่ skill แล้วก็ skill บินให้หนึ่ง skill ก็ยังดี แต่เลือดเราเหลือน้อยแล้วมันจะบินได้น้อยลง ระยะทางจะน้อยลงความเร็วเท่าเดิม นั่นแหละไปไม่ถึงเกาะ แล้วก็อาศัยบารมีไปแล้วกัน แล้วก็ใช่มี damage โคตรดี แล้วก็ skill หนึ่ง หมัดโง่ๆที่โคตรเท่สามพันหกโคตรแรงแล้วก็ เออใช้ทำอะไรไม่รู้ พร้อมกับ พื้นสีขาว และ อะไรก็ไม่รู้ทำอะไรไม่ได้หมัดพันหกแค่นั้นแหละแล้วก็บินตอดบินตอด กูชอบหมัดมันว่ะของผลควันอ่ะ กูจำคำพูดประจำผลควันอยู่ อุ้ยเหี้ยเฟี้ยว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 
อาจจะพูดอันนี้คือคำพูดประจำตัวกูนะ
คำพูดประจำผลควันเว้ย ไอ้เหี้ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลยเหี้ยดีดีดีเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวตอนบินเฟี้ยวตอนบินเฟี้ยวเฟี้ยวที่สุด
เฟี้ยวที่สุดเฟี้ยวเฟี้ยวตอนบิน
เอ้ยแต่ตอนบินมันเฟี้ยวจริงกูชอบ
แต่กูไม่ชอบหน้ามันเลยเหี้ยหน้ามันเหมือนไม่มัน รู้จักแซน Undertale ไว้เหี้ย
รู้จัก
หน้าหน้าอย่างนั้นแหละ
เอ้ยมันก็ไม่ได้ยิ้มอย่างนั้นนะ
แต่มันจะแบบ หน้าเหมือนมึงเป็นสามหน้าเหมือนแบบ โฟร์ เค อะ
โฟกิน
มึงนึกสภาพหน้าโครงกระดูกแบบ โฟร์ เค ที่ยิ้มได้เหี้ย
มันก็ดูโฟ
หน้ามันอย่างนั้นเลย
ก็นานแล้วครับท่านผู้ชม วิจารณ์กันไปสักพักหนึ่งก็กลับมาฟาร์มต่อด้วยผล Undertale นั่นแหละ แล้วก็บินฟาร์มไปสักพักหนึ่งก็เห็น เป็นเวลาอันสมควรต่อย ต่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับสุดหล่อทั้งหลาย สวัสดีครับฟูแล้วก็ ต่อยจอแตก ตุ้ม